ฝันจะฝันว่าโลกเป็นสุขมันมา โอ้ยามนี้เราแทงแสงลอยลา กักกุณาเจ้าบินตัดฟ้าสู่รัง บินไปเถิดเจ้านกน้อยดูน่าชัง ตามที่ฉันที่เจ้า ยังบิน
ครับอันนี้เนี่ยชมบรรยากาศเก่าๆเริ่มกลับมานะครับตอนนี้กำลังกางเต็นท์กันนะฮะ ตอนนี้นักร้องเรารู้สึกจะอืดข้าวเหนียวแล้วนะครับ
ปีกยังบินสายตายังจ้อง มองทาง บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรกระเป๋าเดินทาง ไปเถิดสู่ขอบฟ้า โลกไม่รักที่เจ้า
โอเคครับ อันนี้คือสายสีเทพนะฮะสายสีเทพนะฮะ อันนี้สายกุ๊กนะฮะสายกุ๊กนะไม่ใช่สายไก่นะครับ ถ้าไก่ไปหมดแล้วนะฮะไก่ไปเบิดล่ะ อันนี้กุ๊กมือหนึ่งเลยนะครับเนี่ยทำมือเดียวนะฮะ กำลังกางเต็นท์กันเลยนะฮะ
ไปบิน ไปเหมือนใจนี้ เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจ แม้จะเจ็บปวดช้ำตามทาริน ปีกยังบินสายตายังจ้อง
วันนี้มาเก็บภาพมาให้ดูนะครับ
บนถนนหนทาง
สายสระบุรีนะครับ อาวุธสำคัญนั่นคือกระทะนะครับกระทะพี่คิดเขานะฮะจากสระบุรีนะครับ พี่ล่าสวัสดีครับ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 โอ้โห
ตรงนี้เดี๋ยวทำตรงนี้
นะครับ
ไม่ใช่ขยับเต็นท์ตรงนี้ ไปทำของกิน
ดีครับ สุดหล่อสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับเฮ้ย เย็นแล้วนะเริ่มเย็นแล้วนะ นะฮะ กับบรรยากาศในการกางเต็นท์กันอยู่นะฮะ อันนี้กางเต็นท์เขาได้ปรึกษากันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อันนี้เป็น
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณท่านนายกด้วยที่
ปี 67นะฮะปี 67 ตอนนี้
ยังอยู่เคียงข้างพวกเราสองคนนะฮะขอบคุณทางสระบุรีด้วยที่วางค้อนมาปรบมือให้เรานะครับขอบคุณมาก
อาจ จะนานๆจะได้กางสักทีนะเพราะพวกเราไม่ได้กางกันมานานนะครับ
เรายังขาดอะไร เนาะ ขอ
ต้องช่วยกันกางนิดหน่อยนะฮะเต็นท์
โตแล้วหากินเองได้ไหมนักดนตรี
โดยเฉพาะประธานเรานี่สุดยอดเลยครับในการกางเต็นท์แน่นอนเนี่ย
ทำไมต้องขอโตแล้ว
สุดยอดเลยฮะ
พี่ชายรับมาจากเจ้า
ป้าครับโอ้ย เดี๋ยวตัดคลิปลง เก็บมาหมดแล้วครับเก็บมาหมดแล้ว นะเพราะว่าเราเก็บประธานทีหลัง เพราะประธานเมาก่อน นี่เป็นบรรยากาศเลยนะครับบรรยากาศ นานๆทีนะฮะอันนี้ครับผบ.นะฮะผบ.ก็เสียตามนะเสียตามนะฮะ ครับ คนอะไรมีสี่ขาก็ไม่รู้นะ จ้ะ ครับเรามาปิดท้ายกันที่ศิลปินนะครับ
ชอบบรรยากาศแห่งการได้ลำเมลัยร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจ
จากแยชดานะฮะจากสีเทพนะครับ
สุขใจไม่มีเปรียบปาน เปิดรถบันดีน้ำแข็งโซดาเขาอารมณ์ปันก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโสดาบัน
นะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ
วันเมา เมา
ของกิจกรรมกลุ่มคนของแผ่นดิน
เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนรู้ใจนานๆเจอ
ข้าวของมากมายสำหรับเด็กๆนะครับ
อย่าเกรงใจโทรให้เธอน้ำไม่ได้คุยเจอสักต่อเรา กับน้ำลำพันลืมฝันอ้อมหอมหอมลมชมดาวมาเด่นมาเดามาเรามาเรามาลมชุ่มใจทุกคืน อารมณ์แอลกอฮอล์
ครับ เรามาดูคู่นี้นะ 3-4 ปีไม่ได้กางเต็นท์กันเลยนะครับวันนี้กำลังปรึกษากันอยู่
นาเพราะเรายิ้มยิ้ม
ไม่ได้กางมานานมาก
สุนทรผู้ชีวิตผู้ระธรรมหยัดยืนอย่างหอบและคนอื่นๆรวมเป็นตัวยืนเสน่ห์เม
ต้องให้ประธานมาช่วยนะในการกางเต็นท์
ลัย ลมลมเปลวมานั่งชนแก้วริมคอ